Bangkok Gossip กระซิบ
อุ้ยอุ้ยน่าดูละครช่อง3ปีนี้น่าดูมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบในฐานะผู้ชมที่ติดตามละครทางช่อง3นะคะต้องบอกเลยว่าละครปีนี้น่าดูมาก วันนี้ก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์2นักแสดงจากเรื่องละออจันทร์หนึ่งในละครซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมจากทางช่อง3นั่นก็คือน้องออมกับคุณป๊อปนั่นเองค่ะพร้อมกับมาอัปเดตว่าละครเรื่องอื่นๆที่เขากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างต้องตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เลยกลายเป็นดาราคิวทองและที่มีผลงานละครมากมายและจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนั้น แล้วก็ไปฟังกันคร
เริ่มัเลย
บ
หล่อมาก คุณค่ะมาเจอกันวันนี้แล้วต้องอัปเดตนิดนึงค่ะว่าตอนนี้มีละครเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องเรือนธาตุครับเล่นเป็นรอยครับ
แต่วันนี้ค่ะนอกจากเรื่องเรือนธาตุแล้วเราจะมาคุยเรื่องละออจันทร์
อ๋อ
พระเอกนี่ก็คือน้องกลัฟปะคะ
ใช่ครับน้องกลัฟคณาวุฒิกับน้องจีน่ายีนาสารัตครับ
โอ้โหแล้วในเรื่องนี้เนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
เป็นเรื่องของเกี่ยวกับสร้อยอาจนาจักระเป็นสร้อยอันนึงที่มีความสำคัญกับประเทศเราฝั่งลาวแล้วเราก็เอากลับมาที่ประเทศไทยแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วมีนางเอกเข้ามามีเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยเราก็เลยต้องจัดการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นหาคำตอบต่างๆรับบทเป็นพันเอกวชิระวงศ์สวรรค์
รับบทเป็นใคร นอกจากเรื่องละออจันทร์แล้วนะที่ใกล้จะ on air แล้วเนาะ
ครับ
ยังมีเรื่องอะไรอีก
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่2เรื่องครับเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์กับเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย
แล้วถ้าเกิดคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอยากติดตามคุณป๊อปเนี่ยเขาติดตามได้ทางไหนบ้าง
ตอนนี้มีแต่ Instagram ครับ @ppp ครับ THAT แล้วก็
โอ้
P 3 ตัว
จะขอแลกไลน์นี้ให้ไหมคะ
ก็ได้ครับก็ได้ครับถ้าเป็นพี่กอบแก๊ปก็
โอ้ได้ยินหรือยังคนทางบ้าน
ได้คุยกับหนุ่มป๊อปกันไปแล้วละพักสักครู่ละช่วงหน้าเราจะพาไปคุยกับสาวออมกรณพัฒน์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาอัปเดตผลงานล่าสุดของสาวออมกรณพัฒน์กันต่อละอาจะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปฟังกันครับ
สวยวันสวยคืนสวยเพราะอะไรคะ
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยไม่ได้ผ่านการแต่งหน้าหรือทำผมแต่อย่างใด
สาธุสา วันนี้ค่ะเรามาอัปเดตกับน้องออมเรื่องละครนะคะละออจันทร์เรื่องนี้รับบทเป็นใครแล้วมันใกล้จะ on air แล้วว่า
ค่ะรับบทเป็นน้องของพี่กราฟนะคะชื่อหม่อมหลวงกันธิกาจุฑาเทพค่ะก็จะเป็นคู่หมั้นเป็นคนรักของคุณวชิระค่ะ
ก็คือคุณป๊อปทัชทร
ใช่คุณป๊อปทัชทร
character คุณเป็นยังไงบ้างในเรื่อง
character เราอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ต่างจากตัวจริงมากเป็นผู้หญิงแบบไวๆไวๆตลกหน่อยค่ะ
ในเรื่องมันต้อง keep character ไหมว่าเป็นถึงหม่อมคุณจะต้องแบบมาดแบบไหน
เวลาทำงานหรือว่าเวลาดุพี่ป๊อปเนี่ยก็จะต้องแบบมีการแบบ เชิดขึ้นมา
ขอมาดกับกล้องนึงสมมุติว่ามาดหม่อม
แล้วทำไมเพิ่งบอกตอนนี้ล่ะคะพี่ป๊อป อะไรอย่าง
และชีวิตจริงล่ะคะ ถ้าเป็นบุคลิกชีวิตจริง1 2 3
แล้วทำไมเพิ่งบอกตอนนี้ล่ะคะพี่ป๊อป
วีนเก่งมาก เริ่มกลัวแล้วนะ
ล้อเล่นค่ะไม่วีนค่ะ
พระนางน้องจีน่าคุณก็สนิทกับเขาไปรำพญานาคด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะ ไปรำกันหมดทั้งแก๊งเลยกองนี้เป็นกองที่ค่อนข้างสนิทแล้วก็ปึกกันสุดๆเลย เราไม่ได้เล่นกันแค่ในกองอะคือเราก็มีนัด hang out กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนใกล้ชิดสนิทสนมกัน
นอกจากรออาจารย์ที่น่าติดตามแล้วน้องออมยังมีเรื่องด้วยที่จะเล่นเป็นแบบยูริหญิงหญิงกับน้องหลิงหลิง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีการถ่ายทำไปหรือยัง
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของช่องนะคะ เป็น Girls Love
ค่ะ
เรื่องแรกของช่องเลย คือเล่นกับพี่หลิงหลิงค่ะ ชื่อเรื่องว่าใจซ่อนรักนะคะ The Secret of Us ค่ะ
ใครเป็นพระเป็นนาง
พี่หลิงหลิงเป็นพระค่ะ หนูเป็นนาง ดูจากสไตล์หวานแล้วก็ชุดแล้วก็ค่อนข้างจะรู้ว่าเราเป็นนาง
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยมีภาพยนตร์ค่ะที่กำลังจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามด้วย
Bangkok Gossip กระซิบ